สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
รูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เรียกว่ารุ่นอาบน้ำแร่นะครับผม นี่ สวยงามนะครับ เป็นเป็นรูปหล่อแต่งโดยอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับผม บรมอาจารย์ในการแต่งพระนะครับผม นี่องค์มีขนาดเล็กนะครับ ไม่ไม่ใหญ่นะครับผม นี่แต่รุ่นนี้จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามวลสารที่ทำการหล่อนี่ จะเป็นโลหะดีๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ประกอบด้วยนะครับ ทองคำ เงินทองแดงนะครับ เจ้าน้ำเงิน ชิน สังกะสีนะครับ แล้วก็เหล็กสลายตัวนะครับ ปลอดแล้วก็ดีบุกนะครับ นี่รวมเก้าอย่างนะครับ นอกนั้นจึงผสมด้วยแร่พิเศษนะครับ อีกเจ็ดชนิดนะครับ นี่นั่นก็คือโคตรเหล็กไหลนะครับ เหล็กน้ำพี แร่เกาะล้านนะครับ แร่เขาเขียว แร่เขาแดงนะครับ ข้าวตอกพระร่วงนะครับ และอุล็อกมุนีนะครับผม นี่ มวลสารนะครับ มวลสารของโลหะถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ รุ่นนี้นะครับ มวลสารดีมากเลยนะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็ได้หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ นี่ นี่จะเป็นองค์เล็กนะครับ สร้างประมาณ สองพัน องค์นะครับผม นี่จากประวัติการสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ จะออกประมาณนี้นะครับ แต่จะไม่เหมือนกับทุกองค์นะครับ เพราะว่าเป็น เป็นหล่อโบราณแล้วก็แต่งโดยการใช้วิธีแต่งทีละองค์นะครับ ด้วยฝีมือการแต่งของอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับ นี่ดูมีจีวรนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ คมชัดลึกนะครับ นี่สวยงามนะครับ แต่งโดยบรมาจารย์ชั้นครูนะครับ ผิวโลหะนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเขียนไว้ว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ให้สังเกตลายมือเนี่ยนะครับ เป็นลายมือของคนคนเดียวนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยนะครับ นี่ชัดๆนะครับ นี่นะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเขียนไว้ แปดสิบสี่ปีนะครับผม นี่ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ในส่วนที่ครบๆจะเขียนไว้แบบนี้นะครับ นี่ดูการแต่งจีวรนะครับ มีความพลิ้วไหวเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ นี่การแต่งคมชัดลึกนะครับ คลาสสิกนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ก็มีทั้งอาบน้ำแร่แล้วก็ไม่อาบน้ำแร่นะครับ ในส่วนที่อาบน้ำแร่ก็จะเห็นอยู่เคลือบ เคลือบแววๆนะครับ เคลือบแววๆอยู่ที่องค์พระเป็น เป็นแววๆนะครับ เป็นคราบน้ำแววๆนะครับ สีคล้ายๆเป็นสีรุ้งเลยนะครับ ในส่วนขององค์ที่ว่ายังมี น้ำแร่ให้เห็นนะครับ นี่ นี่นะครับผม ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เหมือนเดิมนะครับ อุดด้วยขี้ยาเกสาแล้วก็เล็บของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ปิดทับด้วยเทียนชัยนะครับ นี่ ดูนะครับ มวลสารจะออกเป็นมวลสารโลหะผสมนะครับ หลายอย่างรวมกันจะออกเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับผม นี่ สวยงามนะครับ นี่ล้ำค่ามากนะครับจำนวนสร้างเพียง สองพัน องค์เองนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่พิจารณาดูนะครับ นี่มวลสารนะครับ ฝีมือการแต่งก็จะออกประมาณนี้ทุกองค์นะครับ เป็นการแต่งโดยใช้วิธีการแต่งทีละองค์นะครับ แต่งโดยอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ครับ ด้วยปริมาณที่สร้างน้อยนะครับ หายากนะครับ ในส่วนที่องค์ที่สวยๆนะครับ สวยๆน้ำแร่เต็มๆก็หลักหมื่นต้นๆนะครับผม ส่วนสภาพแบบนี้ก็อยู่ที่หลักพันปลายๆแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับผม นี่ ด้านล่างจะปิดทับด้วยเทียนชัยนะครับ นี่นะครับ คลาสสิกดีนะครับ องค์เล็กๆ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ